14 กุมภาพันธ์ 2557 วันวาเลนไทน์ จังหวัดสุรินทร์ร่วมกับการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย และองค์การบริหารส่วนจังหวัดสุรินทร์ ขอเชิญคู่รักและคู่สมรสทุกคู่ ร่วมงานจดทะเบียนสมรสบนหลังช้าง หนึ่งเดียวในโลก 13 กุมภาพันธ์ ร่วมพิธีฉลองสมรสหมู่ ณ สถานที่สุดหรูใจกลางเมืองสุรินทร์ 14 กุมภาพันธ์ วันวาเลนไทน์ คู่รักและคู่สมรสทุกคู่จะได้ร่วมพิธีแต่งงานแบบชาวกูยโบราณ อันศักดิ์สิทธิ์ที่เรียกว่าพิธีซัตเต พร้อมได้รับการบันทึกภาพประวัติศาสตร์การจดทะเบียนสมรสบนหลังช้างแห่งเดียวในโลกไว้เป็นที่ระลึก และได้รับของชำร่วยที่แสนประทับใจจากองค์การบริหารส่วนจังหวัดสุรินทร์ โดยไม่ต้องเสียค่าใช้จ่ายใดๆ ทั้งสิ้น อย่าลืม 14 กุมภาพันธ์ วันวาเลนไทน์ พาคนรักไปศูนย์คช จดทะเบียนสมรสบนหลังช้าง สนใจสมัครและสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่ องค์การบริหารส่วนจังหวัดสุรินทร์ โทรศัพท์ 044 511 975 หรือที่ www.surinpao.org ตั้งแต่วันนี้ถึง 12 กุมภาพันธ์ 2557 ภาพความรักอันน่าประทับใจที่ยิ่งใหญ่ไม่รู้ลืม แห่งเดียวในโลกกับการจดทะเบียนสมรสบนหลังช้าง ณ ศูนย์คชศึกษา หมู่บ้านช้าง บ้านตากลาง ตำบลกระโพ อำเภอท่าตูม จังหวัดสุรินทร์